อ่า warm up เรียบร้อยหลังจากนั้นเริ่มต้นเลยไหมครับ
ครับ อ่าเราก็มาเริ่มท่าแรกก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราเรานอนไม่หลับเนี่ยหนึ่งหนึ่งในส่วนนั้นก็คือในเรื่องของร่างกายมันอาจจะเกิดการตึงตัวที่ในชีวิตประจำวันเรามีการทำงานตัวกล้ามเนื้อมันยังมีการตึงอยู่เพราะงั้นเราต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะหลังสะโพกขาพวกนี้เราอาจจะต้องใช้งานในทั้งวันมาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เริ่มจากการนะครับด้วยท่าเด็กนะครับนั่งนะครับ
โยคะเด็กท่าเด็ก
งอเข่า โยโยท่าเด็กนะครับนั่งนะครับทับส้นเท้านะครับแขนเหยียดยืดโน้มตัวก้มตัวพับตัวไปด้านหน้านะครับเหยียดยืดแขนเหยียดยืดหลังนะครับพยายามดึงสะโพกลงไปด้านหลังนะครับหายใจเข้าสลับหายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับเราลองทำต่อเนื่องนะครับประมาณหนึ่งนาทีนะครับแต่พยายามในจังหวะการหายใจนะหนึ่งครั้งในการหายใจเข้าลึกๆเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วิ ออกก็นับหนึ่งถึงสี่ สามถึงสี่ วิสลับไปสลับมาให้เข้าออกให้ลึกและยาว
โอเคลองเลยครับ
นะครับ มาเดี๋ยวลอง
ปกติจือออกกำลังกายบ้างไหม
พับตัว
ออกค่ะ
โยคะออกไหมครับ
ไม่เคยออกโยคะอะค่ะ เป็นคนตัวแข็งมากค่ะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นวิ่งหรือว่ายน้ำอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อ่าดีเลยเหมาะสมเหมาะสม
อ่าอ่าเราลองค่อยๆก้มพับตัวลงครับเหยียดยืดแขน
โยคะเด็กนะครับอันนี้ท่าเด็ก
เหยียดยืดหลังนะครับเท่าที่ได้แล้วค้างไว้ครับค่อยๆดึงสะโพกลงนะครับเหยียดยืดแขนเหยียดยืดหลังค้างไว้นะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆนะครับ ดึงสะโพกไปข้างหลังนะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆลองทำใหม่ครับแขนเหยียดยืดหลังเหยียดยืดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่อยๆดึงสะโพกไปหาส้นเท้าหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ โอเคครับค่อยๆเลื่อนตัวขึ้นมาเหยียดยืดตัวขึ้น
นี่ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่เงยขึ้นมาแสดงว่าผมหลับไปแล้วนะเคลียร์เลยนะไม่ต้องกังวลนะ
อ่าครับ
โอเคบอกไว้เลยว่า
อ่า
มันส่งผลมันสบายเลยอะผมชอบมากเลย
อ่า ท่าที่สองอาจจะเรียกว่า ท่าผีเสื้อนะครับเราก็คือรวบฝ่าเท้าสองเท้าเข้าหากันนะครับสองข้างเข้าหากัน
อ๋อ ผมนึกว่าเตรียมบิน
ไม่ใช่ <laughs> นี่ไงขยับปีกนะครับ
อ่า
อ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆนะครับถ้าได้เราก็ค่อยๆขยับส้นเท้าเข้าหาตัวนะครับเหยียดยืดแขนลงด้านหน้าคล้ายกับเมื่อสักครู่นะครับแต่เราจะเพิ่มมาก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านในหายใจเข้าลึกๆนะครับพร้อมเหยียดยืดไปนะครับ
ทุกอย่างเราจะทำแบบไม่รีบใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปช้าๆ
เราจะทำช้าๆนะครับ
ไปเท่าที่ได้นะครับค้างไว้สลับหนึ่งนาทีหายใจเข้าสลับหายใจออกนะครับก้มค้างไว้ นะครับอ่าลองมาช้าๆอ่ารวบฝ่าเท้าชิดกันครับนะครับค่อยๆ
มา
ดึงเข่าลงด้านข้างใช่ไหมครับโอเคยืดออกตัวตรง
เรายืดอกนะแล้วก็ตัวตรงยืดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ครับแล้วก็ค่อยๆ
เออ
พับตัวโน้มตัวลงมา
แล้วเราต้องจับขาอย่างนี้ไหมครับ
อ่าเหยียดแขนไปเลยครับเหยียดแขนยืดลงไปเรื่อยๆช้าๆมาอีก
เวลาโยคะเวลาคนที่สำหรับหลังตึงเนี่ยการหายใจลึกยาวช่วยได้คือ
ใช่มันก็จะเพิ่ม
เราหายใจเข้า หายใจออกมันจะออกออกพร้อมยืดได้อีก
ครับก็สามารถไปได้อีก
อ่ะลองดูครับ
อ้าว ค่อยช้าๆอ่าโอเคก้มลงครับเหยียดยืด
ตึงไหม สามารถบอกได้นะครับ
หลังเหยียดยืดพยายามเหยียดยืดหลัง ดึงตัวลงหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออก ใช่ไหมหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกนะครับหลังเหยียดยืดแขนเหยียดยืดให้มากขึ้นพยายามเหยียดยืดดึงเข่าลงด้านข้างสะโพกชิดพื้น
ต้นครับอันนี้สมมุติถ้าเกิดเราควรสังเกตตัวเองยังไงที่เรารู้ว่าควรทำที่มันระดับที่ปลอดภัย
ครับ พอเรารู้สึกว่าตึงนะครับเราอาจจะไปอีกนิดนึงแล้วเราค้างไว้ไอ้นั่นคือเต็มที่ของเราละ
ตึงคือพอ
ใช่แต่ไม่ไม่ถึงกับว่าโอ้พยายามไปอีกพยายามไปอีกไม่ต้องเราแค่ตึงรู้สึกนะแต่เราต้องค้างไว้ตรงตึงนะครับไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอตึงปุ๊บดึงกลับมาเลยนะต้องค้างไว้นิดนึงนะครับ
อ๋อ ถ้าตึงแล้วพยายามไปอีกเนี่ย มันทำให้เราเครียด
อืมมันจะก็ยิ่งมันก็ยิ่งเกร็งเข้าไปใหญ่เลยตัวก็จะยิ่งเกร็งกล้ามเนื้อก็ยิ่งเกร็งมาก ถ้าเราสังเกตนะครับช่วงท่าแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะแค่งอกับเหยียดใช่ไหมพับตัวงอเหยียดอันนี้จะมีเรื่องของการบิดตัวละโดยธรรมชาติเนี่ยพวกท่าโยคะมันก็จะมีท่าท่ายืนท่านั่งท่านอนอะไรต่างๆท่าบิดอันนี้ท่าบิดเนี่ยเรามักจะต้องทำหลังๆจากที่เราทำเรื่องของงอเหยียดแล้ว
เตรียมกล้ามเนื้อหลักๆแล้วโอเค
ใช่เตรียมก่อนแล้วค่อยมามาเป็นเรื่องของการบิดตัวนะครับ
โอเค
ก็เริ่มด้วยการนอนคล้ายกันนะครับ นะครับ แขนสองข้างกางออกนะครับ งอเข่าขึ้นนะครับ บิดเข่านะครับลงทางด้านซ้ายนะครับ ไหล่พยายามชิดพื้นเข่าชิด เข่านะครับหน้าครับ
ไหล่ด้านตรงข้ามกับเข่าที่ลงเนี่ยพยายามชิดพื้นไว้นะครับเพื่อให้เรายืดกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้มากขึ้น
ใช่ครับ เหยียด ให้มากขึ้น
เพิ่มไปอีกคือพี่ต้นจะหันหน้าไปทางด้านเดียวกับไหล่ที่เรายึดพื้นไว้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
หายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออก นะครับหายใจสบาย
อันนี้จะสบายมากเลย
ถ้ายัง นะครับ พอหลังจากนั้นเราก็
ผมชอบท่านี้
เราก็สลับข้างนะครับ
อ่าสับข้างโอเค
โอเค
ทุกอย่างเราจะทำช้าหมดเพราะเรากำลังเตรียมตัวนอนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราบอกร่างกายเราใช้
แล้ว
สมาธิที่มันเกิดขึ้นจากการหายใจนะครับเป็นสัญญาณบอกร่างกายว่านี่ถึงเวลาพักผ่อนละ
ช้าๆเข่าชิดกันนะครับไหล่ให้ชิดพื้นดีครับ สลับหายใจเข้าสลับหายใจออก มองไปทางด้านซ้ายนะครับ โอเคครับค่อยๆดึงเข่าขึ้นครับ
นอนอีกด้าน
ลง ได้ไหมครับค่อยๆลงช้าๆ
อ่าหันด้านขวาโอเค
หน้าหันตรงข้ามเข่าครับ ค้างไว้นิดนึงหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออก ปล่อยตัวตามสบายครับ
จะหลับแล้วค่ะ
เออ
มันจะมีกล้ามกล้ามเนื้อบางบางส่วนที่มันมันอยู่ด้านข้าง ซึ่งปกติเราจะงอกับนี่ใช่ไหมมันมันก็จะแค่แค่แนวตรงอะที่เรายืดเหยียด
ใช่
แต่ถ้าตัวนี้มันก็จะมีบางตัวที่ที่เรามันตึงอยู่ เราได้คลายมันได้ยืดมัน